ครับผม ทีนี้เรามาถึงตอนที่ หก กันแล้วนะครับ ในการใช้ Cloud นะครับ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ในตอนที่ สี่ กับตอนที่ ห้า จะเป็นการทดสอบกับ device ที่เป็น iOS เสียดายผมตอนนั้นผมยังไม่มี iPad มาทดสอบให้ดู แล้วก็ตอนที่ ห้า ทดสอบกับ Android นะครับ ต่อนะครับ ผมจะแนะนำวิธีใช้เอกสารร่วมกัน สมมุติว่าเราประชุมร่วมกันนะครับ ในเอกสารชิ้นหนึ่ง เราสามารถใช้งานร่วมกันนะครับ เดิมทีเราใช้เอกสารนะครับ เราใช้คนเดียวแล้วก็ส่งเมลหรือใส่ Handy Drive ส่งต่อให้กัน แต่ตอนนี้เอกสารที่เป็น Cloud Computing เนี่ยมันเปลี่ยนไป เราสามารถทำงานพร้อมกันได้เป็นสิบสิบคนเลยนะครับ ลองดูนะครับ ต้องกลับไปดูความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะทดสอบนะครับนี่คือใช้ไฟล์ที่ผมสร้างขึ้นมาไฟล์นี้นะครับนะอย่าลืมนะครับ symbol ตัวนี้ก็คือ symbol ดูตัวชี้เมาส์นะครับ symbol ที่พูดถึงตัวอะไรครับตัว Windows Explorer หรือ Finder หรือ Finder หรือเราเรียกติดปากว่า MyDoc หรือ MyCom นั่นเอง เห็นไหมครับ ไฟล์นี้อยู่ใน Collection อะไร อยู่ในโฟลเดอร์อะไรนะครับ จากความเดิมตอนที่แล้วได้อธิบายจุดนี้ไว้อ่าโอเคละอ่าแท็บของแต่ละเบราว์เซอร์ก็เปรียบเสมือนอะไรครับ Taskbar นั่นเอง ไฟล์ที่เราเปิดขึ้นมานะครับ เราสามารถพิมพ์นะครับ พิมพ์งานได้เหมือนกับเปิดปกตินะครับอ่าอืมอ่าพิมพ์เสร็จแล้วอ่าเราก็สามารถที่จะตอนนี้เราใช้งานกับคนอื่นได้อยู่ ทีนี้ผมจะใช้งานพร้อมกันกับหลายๆคน ผมต้องมาที่เมนูนะครับ แบ่งปันนี้นะครับ พอคลิกคำว่าแบ่งปันนะครับ เราจะเอาให้ใครใช้บ้างล่ะ แล้วก็พิมพ์อีเมลเขาลงไปนะครับพิมพ์อีเมลได้อีเมลปุ๊บนะครับ หรือมีเพิ่มอีกไหมนะครับอ่าก็เพิ่มอีกนะครับอ่ามาเช็คดูว่าอีเมลถูกต้องหรือเปล่า โอเค เสร็จแล้วเราก็ ตอนนี้ผมแชร์ให้หนึ่งคน สำหรับคนแรกนี้นะครับ ก็เปรียบเสมือนกับเรามีชื่อใน Contact ใน Gmail เรา อ่า อีกเมลที่สองก็คือไม่มีใน Contact ไม่มี list ใน Gmail นะครับ โอเค เดี๋ยวจะพูดถึงคลิปต่อไป เสร็จแล้วก็แบ่งปันนะครับ แบ่งปันเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เสร็จสิ้นนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เราก็แจ้งไปยังอีเมลของคนคนนั้นนะครับ ที่เราต้องการจะแชร์ให้นะครับ คนคนนั้นก็ต้องมี Gmail เหมือนกันนะครับ ตอนนี้อีกเมลหนึ่งนะครับ เป็นหน้าผมเอง นะครับ ผมก็มาคลิกที่ Home นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ผม refresh แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ก็จะเห็นเห็นไหมครับ ไฟล์ที่ถูกแชร์มาให้นะครับ ผมก็คลิกปั๊บ นะครับ นะครับ เมลสังเกตเมลนี่เมลส่งสุขนะครับ อีกเมลหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสุขวิทย์ปาลาแก้วนะครับ แล้วสังเกตเห็นนะครับว่า เห็นไหมครับ สังเกตเห็นไหมครับว่าจะมีสีชมพู ตอนนี้แสดงว่ามีคนใช้อยู่สองคน ก็คือหนึ่งตัวเราเองกับคนที่เราแชร์ให้เห็นไหมครับ คนปาลาแก้วก็คือชื่อชื่ออีก เบราว์เซอร์หนึ่งนั่นเองนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว move ดูนะฮะ แล้วก็จะเห็น cursor นะครับ cursor ของคนอื่น มาดูที่ส่งสุขนี่นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นสีเขียว ว่าใครกำลังเปิดใช้งานก็คือสุภวิทย์ หรือไปอีกอันนึงนะครับอีกตัวหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เราใช้งานไปด้วยกันสามคน นะครับ นี่มีอีกเมลหนึ่งนะครับกำแพงแสน University นะครับเกษตรศาสตร์ University นะครับ อ่าแล้วก็กด test นะก็ดูตอนนี้จะเหลือว่าเราใช้กันสามคน นะครับ ใช้งานอยู่สามคนก็คือสังเกตว่าหนึ่งมีเรา แล้วก็มีคนร่วมใช้ด้วยอีกสองอีกสองคนรวมเป็นสามคนใช่ไหมฮะ เราคิดว่า ใครใช้ร่วมกับเรา นะครับ ฝั่งนี้ก็คือนะครับ ผมจะพิมพ์ฝั่งเกษตรศาสตร์ University กำแพงแสนดูตัวชี้เมาส์นะครับ อ่า ผมพิมพ์คำว่าอย่ามองคนในแง่ร้าย มองคนในแง่ ร้าย โอเคปุ๊บเสร็จแล้วผมลองเรียกอีกคนหนึ่งขึ้นมาดูนะครับ ผมลองเรียกอีกคนหนึ่งชื่อไฟล์เหมือนกัน อันนี้คือส่งสุขเห็นไหมฮะ ก็จะมี cursor สองคน คือฝั่งที่เป็นอของใครเป็นใครลองคลิกที่ตรงนี้ดูนะครับกำแพงแสนสีส้ม แล้วก็สุรวิทย์สีเขียวเห็นไหมครับ ก็พิมพ์พร้อมกันได้เลย ตอนนี้ผมทดสอบอยู่คนเดียวผมก็เลยมองไม่เห็นภาพ ใครลองเอาไปใช้ดูนะครับ เวลาจัดงานประชุมก็มานั่งเปิดคอมพิวเตอร์พร้อมกัน แล้วก็ช่วยกันแก้เอกสาร มันจะทำให้งานเราเร็วขึ้น อลองลองลองทำดูนะครับ นี่คือความแตกต่างของการใช้ Microsoft Word ที่เราชินเคยชินกัน หรือเขาเรียกว่าโปรแกรมประมวลผลคำในบน Google Doc นะครับ วันนี้ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เราวันหลังเดี๋ยวจะลองทดสอบว่าระหว่างเอา iPad มาใช้งานก็ได้ทำแบบนี้ได้เหมือนกันนะฮะฝั่งด้านขวามือนะครับ ก็พิมพ์คุยกันนะครับ ฝั่งพิมพ์คุยกันนะครับ เป็นไงบ้างไงบ้างอย่างนี้นะครับ ก็กดคุยกัน ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งทำงานนะครับ เป็นไงบ้างดูสิครับว่ามันขึ้นที่เมลอื่นไหมเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเป็นสีอย่างนี้ครับมาลองคนอื่นก็จะเห็นว่ามีคนกระพริบกระพริบก็แสดงว่ามีคนคุยเข้ามาเราลองคลิกดูนะครับนะฮะเป็นไงบ้างเราโต้ตอบบ้าง สบายดีอ่ะ enter ไปนะครับ ไปดูเมลคนอื่นดูบ้างเลยสิครับ โอเค สบายดีเข้ามาแล้วเห็นไหมฮะ มีสบายดีเข้ามานะครับฝั่งนี้เห็นไหมครับสีส้มถ้าไม่ได้เปิดด้านข้างมันจะกระพริบกระพริบว่ามีคนกำลังพิมพ์เข้ามานะครับ cursor คนนี้เข้ามา ลองใช้ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนำงานนำเสนอหรือ PowerPoint หรือ Spreadsheet หรือ Excel นะครับนี่ครับ ก็ลองเอาไปใช้งานดู โอเคนะครับ สวัสดีครับ